เราเป็นพุทธศาสตร์ ศาสตร์ที่บอกว่าเราเกิดใหม่ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นปัจจุบันกรรมของเรานั่นแหละ คือสิ่งที่เราต้องแคร์ เราต้องดูแล เราต้องใส่ใจ ใช่ไหมคะ ถ้าเราบอกว่าโอ้คนนี้ก็ทำกับฉันทำมาหลายภพหลายชาติแล้วอย่างนี้มันก็จะเกิดความไม่กระตือรือร้น จะยอมจำนนนะคะ พุทธศาสนาพูดว่าไม่มีอะไรบังเอิญ ยอมรับความจริง แต่ไม่ยอมจำนน ไม่ยอมจำนนนะคะ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนเหตุ เหตุเปลี่ยนผล เปลี่ยนอวิชชามีทุกข์ก็มี อวิชชาไม่มีทุกข์ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ยังไม่มีภพชาติแห่งทุกข์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเรื่องราวนะคะ เรื่องเดิม แต่ว่ามันจบในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ผูกเวรหมายมั่นเข้าใจนะคะ มันก็ยังมีแผลอยู่ แต่มันเป็นแผลเป็นแล้วมันไม่เจ็บอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามันก็ยังอยู่กับคนคนนั้นนะ คนคนนั้นเขาก็เป็นอย่างที่เขาเป็นแหละ แต่เฮ้ยทำไมใจเรามันไม่เป็นทุกข์ล่ะ เพราะอะไร เพราะว่าการให้อภัยเราสูงมากกว่าการเปรียบเทียบที่จะเอาชนะ สรุปแล้วคือเราเปลี่ยนแปลงกรรมของเราได้ที่ไหนคะ ที่ปัจจุบันกรรมค่ะ ต้องปัจจุบันกรรมนะคะ เราเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องได้ที่ไหนคะ ปัจจุบันกรรมค่ะ อดีตจบ ปัจจุบันไม่เจ็บ อนาคตไม่แก้ตัว นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณอย่ายืนตายทั้งเป็นเมื่อไหร่คะ Here and now.